สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของ Nintendo กันต่อเลยนะครับ เรียกว่าครบหนึ่ง หนึ่งวันเต็มๆกันแล้วก็ว่าได้นะครับ กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของตัว eShop นะครับ หรือว่า Store ออนไลน์ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดอย่าง Nintendo Switch หนึ่ง และ Switch สอง นะครับ ทุกคนก็คงจะได้ขนลุกขนพองนะครับ เหมือนกับผมเช่นกันนะครับ ไอ้ที่ขนลุกนี้บางคนก็อาจจะขนลุกแบบตื้นตันเลยนะครับ ว่าวันนี้ก็มาถึงกับการเข้ามาทำการตลาดแบบอย่างสมบูรณ์ของทางฝั่งปูนินในประเทศไทยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะขนลุกในเรื่องของตัวราคาใช่ไหมครับว่าโอ้โห พอราคาเปิดตัวมานะครับ กับราคาในสโตร์ของประเทศไทยทำไมราคามันดูแบบ ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ ในที่ไม่ค่อยสวยงามนี่ก็คือในเรื่องของตัวราคาที่มันดูแล้ว มันมีราคาที่ใกล้เคียง หรือว่าอาจจะเท่ากันกับตัวเกมที่เป็นแบบชนิดแผ่นนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้ถ้าใครที่อยู่สายดิจิตอล มาก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็เล่นเพียงแค่แพลตฟอร์มเดียวก็คือบนตัวเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ก็อาจจะรู้สึกแบบน้อยๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซลหลายตัวอยู่แล้ว หรือว่าเคยผ่านมานะครับ แล้วก็เคยจับในทางฝากฝั่งของ PlayStation ก็จะรู้นะครับว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้แหละนะครับ ถ้าคุณจะเล่นแบบชนิดดิจิตอลก็นู่นนะรอนะครับ คุณรอไปเลย นะครับ รอไปอีกสักประมาณกี่เดือนก็ว่าไป เดี๋ยวมันก็จะมีโปรโมชั่นเป็นส่วนลงส่วนลดนะครับ ทั่วเทศกาลต่างๆเข้ามาเองนะครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นแบบนบัตรนาวนะครับ หรือแบบ Day one เนี่ย ก็ต้องยอมกันหน่อยนะครับ ว่า สายดิจิตอลอาจจะดูแล้วไม่ค่อยมีความคุ้มค่านะครับ เพราะตัวราคามันเท่ากันกับแบบตัวแผ่นใช่ไหมครับ อ่า แต่ซึ่งวันนี้ผมเองก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวราคากันหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างเช่น ตัวเกม ล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้ใหญ่อยู่ข้างหน้านี้เลย นะครับ Hyrule Warrior นะครับ ผมเองยังไม่ได้เล่นเลย นะครับ นี่เป็นแบบชนิดแผ่นนะครับ ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หน้า หน้าป้ายนะครับ แต่ว่าซื้อจริงๆเนี่ย อ่า ก็ได้ส่วนลดนะครับ เหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ที่เป็นแบบชนิดแผ่น หรือว่าเป็นตลับนะครับเพื่อนๆ พอมาดูในตัว Store นะครับ ของตัว eShop นะครับ อ่า เกมนี้ที่เป็นแบบชนิด ดิจิตอล ก็ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกัน นะครับ อ่า มันก็เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ย โอ้โห รู้สึกใช่ไหมครับว่า โอ้โห มัน ควรที่จะมีราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับ นะครับ สัก สองร้อย หรือ สามร้อย ก็ยังดีนะครับ อยู่ในราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ย ก็น่าจะโอเค ใช่ไหมครับ เพราะมันคือเกมที่เป็นแบบชนิดดิจิตอลนะครับ ไม่มีตัวตลับ หรือมีตัวกล่องมาให้นะครับ อืม แต่ก็ต้องเข้าใจ นะครับว่านี่มันคือการตลาดหรือว่าการทำการตลาด ของในทางฝากฝั่งของตัวเกมที่เป็นแบบชนิดดิจิตอลในทางฝากฝั่งของคอนโซลอยู่แล้วนะครับในทางฝั่ง PlayStation เองก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ได้แทบจะมีความแตกต่างกับตัวเกมที่เป็นแบบชนิดแผ่นนะครับในเรื่องของตัวราคา ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆอยากจะ มาถามผมนะครับว่า แล้วมันจะมีวิธีไหนล่ะที่จะช่วย save หรือว่าช่วยประหยัดในเรื่องของตัวราคาของตัวเกม นะครับ ให้มันมากขึ้น นะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเมื่อมันมี store ของประเทศไทยแล้วเพื่อนๆก็จะไม่สามารถใช้ในการเข้าไปซื้อของตัวเกมใน store อื่นๆได้นะครับเพราะประเทศไทยของเรา โดน list เข้าไปอยู่ในกลุ่มของอ่าการเข้ามาทำการตลาดของทางฝั่งปูนินอีกหนึ่งประเทศเพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็จะ ไม่สามารถที่จะโยกย้ายนะครับในการ ไปซื้อตัวเกมในประเทศอื่นๆได้แล้วก็ไม่ต้องไปปวดหัวนะครับว่าราคาของประเทศนั้นถูกจังกับเกมนี้นะครับนั่นเพราะว่านั่นมันมันคือคนของประเทศของเขานะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าราคานั้นมันคือราคาของคนประเทศนั้นๆ ที่เขาใช้บริการ นะครับในเมื่อคุณเอง มี ราคาของประเทศของคุณแล้วล่ะ นะครับ คุณก็ควรที่จะซื้อตัวเกม เหล่านั้นในประเทศของคุณ ถ้าพูดถึงตามหลักการ นะครับตามหลักการ แต่ก็เหอะนะครับในเมื่อโลกมันไร้พรมแดนทุกคนก็สามารถที่จะ มีสิทธิ์มีเสียงมีการตัดสินใจ มีการรับความเสี่ยง ต่างๆนานาเนี่ยได้เองนะครับอืมเพราะความรู้เนี่ยโอ้โหมันมีอยู่เยอะแยะมากมายจะหาวิธีหลบเลี่ยงนะครับหรือวิธีซิกแซกนะครับอ่าในการที่จะไปซื้อในประเทศอื่นๆกับตัวเกมที่เป็นแบบดิจิตอลเพราะมันมีราคาที่ถูกกว่าประเทศไทยมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ นะครับเป็นสิทธิ์ของคุณอ่าซึ่งถ้าหากจะเอาแบบ ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆซึ่งผมเองก็เคยมาพูดแล้วกับเพื่อนๆกับเรื่องของการประหยัดในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ของตัวราคาเกมนะครับว่าโอ้โหมันแพงจังมันแพงมันไม่ไหวเลยนะครับซื้อแต่แค่เกมมันก็ต้องคิดหนัก พอมาเป็น store ของประเทศไทยเจอราคาเข้าไปก็ยิ่งคิดหนักเข้าไปอีกนะครับเพราะราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเหมือนกับสมัยก่อนที่สามารถบินไปซื้อในประเทศอื่นๆได้ใช่ไหมครับอ่า ง่ายๆเกมล่าสุด ผมเอง อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย ผมยัง ไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะ ไม่ได้จ่ายตังค์ สักกะบาท สักกะบาท ศูนย์ จ่ายตังค์เนี่ยศูนย์บาท โหเพื่อนๆบอก บ้าไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแกะยังไงเนี่ยไม่ค่อยได้แกะแบบ ตลับแผ่นมือหนึ่งสักเท่าไหร่ด้วยนี่ อ่ะ เพื่อนๆก็จะบอกว่า อืม มันจะศูนย์บาทได้ยังไง ก็ศูนย์บาทนะสิ ใช้คูปองเหรอ ไม่ ไม่ใช้คูปอง ใช้อะไรล่ะ ใช้อะไรล่ะ ใช้อะไร ใช้ community ใช้สังคม นะครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย นึกว่าจะมีคู่มือ โล่งๆมาเลย แต่ลับก็ ประมาณนี้ ใช้ community นะครับ ใช้สังคม ของตัวเราเองนี่แหละนะครับ ในการ หยิบยืม นะครับ หยิบยืมแลกเปลี่ยน นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ที่เรารู้จัก นะครับ และมีความไว้วางใจนะครับ อ่า แค่นั้นเองนะครับ คุณก็จะ ได้เล่น ตัวเกมนี้นะครับ ในราคาที่ ศูนย์บาท ศูนย์บาท นะครับ ศูนย์บาทเลยนะ อ่า ใส่กันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่ออีกเนี่ย ต้องทำให้ดูเลย ต้องทำให้ดูเลย ฮะ โอ้ โอ้ เอาหัวใส่ มันต้องเอาท้ายใส่ โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ไม่ได้เล่นนานเพื่อนๆ โทษที โทษที อืม เออ เนี่ย ก็แค่เนี้ย มันจะไปยากอะไร ใช่ไหมครับเพื่อนๆ มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ที่ผมเอง ก็ มักจะใช้ นะครับ และมันก็ช่วย ประหยัดในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายในการซื้อซอฟต์แวร์ของตัวเกมเนี่ย ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะครับ อ่า แล้วถามว่ามันคุ้มค่าขนาดไหน โอ้โห ไม่ต้องบอกนะเพื่อนๆ ซื้อกันคนหนึ่งเนี่ย เล่นกันได้กี่คนนะเพื่อนๆ Infinite นะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะส่งต่อให้กับใคร นะครับ แต่ก็คงจะไม่มีใครบ้าจี้นะครับ ส่งต่อเป็นให้เล่นกันได้ทั่วทั้งทั่วทั้งโลก เพียงแค่ตลับเดียว มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ เพราะว่าในหลักของความเป็นจริงเนี่ย มันจะโดนเฉลี่ยไปอยู่แล้วนะครับ คนที่ซื้อตัว แบบชนิดตลับไปเนี่ย นะครับจะแชร์กันสักกี่คนเนี่ยจะเอาไปให้ลูกให้หลานเอาไปให้เพื่อนเพื่อนเนี่ยเล่นเนี่ย มันจะทุกคนเหรอ มันไม่ นะครับมันก็โดนถัวเฉลี่ยกันไปนี่แหละ นะครับว่า คนที่ซื้อแบบแผ่นแบบตลับบางคนก็ซื้อไว้ดอง นะครับโอ้โหปูนินก็ยิ้มเลยซื้อดองเยี่ยมมาก <laughs> ไม่ยอมเอาไปแชร์ไม่ยอมเอาไปให้ใครยืมหรือว่าไม่ยอมเอาไปให้ อ่าแบ่งปันให้กับคนอื่นๆ ใช่ไหมครับ ก็นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมเอง ก็แนะนำเพื่อนแบบง่ายๆนะครับก็หาเพื่อนซะ นะครับหาเพื่อน หาคนที่มีความชอบ หรือ ดูแล้ว เออ เข้าท่านะครับที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม หรือว่าในกลุ่ม ของคนเล่นเกม ของทางฝั่งปูนินจริงๆนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องวงเล็บนะ ก็ระวังมิจฉาชีพกันเอาไว้ด้วย อืมก็ต้องเป็นคนที่เราเองไว้ใจ นะครับหรือมีมีความรู้จักมักคุ้น มากกว่า นะครับหรือก็ลอง ทักเข้าไป ทางเฟซหรือว่าทางโซเชียล นะครับกับเพื่อนในสมัยวัยเด็กๆก็ได้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เล่นเกมเพื่อนเล่นเกมตัวไหนอยู่ นะครับจะมาแชร์กันไหม นะครับมันจะได้ช่วยประหยัดในเรื่องของตัวค่าซอฟต์แวร์ นะครับเกมนี้เราไม่ซื้อนะเธอซื้ออ่ะเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวก็มาแบ่งกันมายืมกันนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเราซื้อนะ อ่าคุณไม่ต้องซื้อ ก็แค่นี้ ง่าย ง่ายจะตายไปใช่ไหมครับและมันสามารถประหยัดได้แบบครึ่งๆนะครับ ครึ่งๆแล้วพอเล่นเสร็จ เก็บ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 เอาไว้หลาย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 แผ่น เอาไปทำไงต่อ ขายต่อ ในตลาดมือสอง ได้อีกเป็นเงินกลับมาอีกใช่ไหมครับอืม นี่แหละก็เป็นวิธีที่ ช่วยประหยัดในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายของตัวซอฟต์แวร์ของตัวเกมเนี่ย ได้เยอะ ได้เยอะแบบมหาศาล มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ใครที่มีวิธีหรือเทคนิคอะไรดีๆนะครับ ก็มาแบ่งปันมาพูดคุยกันได้กับในวันที่ Nintendo eShop ราคาไม่ได้สวยงามอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับ ส่วนผมเอง ก็คงจะต้องรีบ อ่าไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสียนะไอ้ที่ยืมยืมเล่นๆกันเนี่ยก็อาจจะต้องรีบเล่นให้มันจบๆหน่อยนะครับกับตัวเกมไฮริวเดี๋ยวจะได้ให้เพื่อนๆที่เป็นเจ้าของตัวจริงเขาได้เอาไปเล่นกันต่อ นะครับอย่าดองไว้นานนะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเองนั้นได้เสพสัมผัสของตัวเกมของทางฝั่งปูนิน ได้มากขึ้น อืม โอเคสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวมาทักทายกับเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆของทางฝั่งปูนินกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ